นายแพทย์สุรโชค ต่างวิวัฒน์ ผู้ตรวจราชการกระทรวงสาธารณสุขเขตสุขภาพที่ 4 เปิดเผยว่าโรงพยาบาลธัญบุรี จังหวัดปทุมธานี เป็นโรงพยาบาลชุมชนที่มีการพัฒนาศักยภาพในการให้บริการมาอย่างต่อเนื่องค่ะ โดยเฉพาะการรักษาผู้ป่วยโรคไตวาย สามารถให้บริการฟอกเลือดด้วยเครื่องไตเทียม ล่าสุดยังได้มีการประสานความร่วมมือกับภาคเอกชน นำทีมแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านศัลยกรรมหลอดเลือด มาร่วมให้บริการผ่าตัดทำเส้นเลือดถาวรสำหรับผู้ป่วยไตวายสิทธิบัตรทองค่ะ โดยเป็นการผ่าตัดแบบวันเดียวเสร็จ ให้บริการนอกเวลาทำการหรือในรูปแบบคลินิกพิเศษ ช่วยให้ผู้ป่วยได้รับการผ่าตัดเส้นเลือดถาวรเร็วขึ้น ไม่ต้องรอคิวนาน ลดภาวะไตล้มเหลว และลดโอกาสที่จะเกิดการติดเชื้อของผู้ป่วยไตวายระยะสุดท้ายได้ โดยเขตสุขภาพที่ 4 ได้มีการตั้งเป้าจะขยายผลไปอีก 7 จังหวัดในเขตสุขภาพค่ะ ซึ่งได้แก่พระนครศรีอยุธยา ลพบุรี สระบุรี สิงห์บุรี อ่างทอง นนทบุรี และนครนายก ภายในปี 2566 นี้ ด้านนายแพทย์สราวุธ ทนเสรี ผู้อำนวยการโรงพยาบาลธัญบุรีได้กล่าวนะคะว่า โรงพยาบาลมีผู้ป่วยที่เป็นโรคไตเรื้อรังมารับบริการอยู่ที่ 5,493 ราย เป็นผู้ป่วยไตวายระยะสุดท้าย 50 รายค่ะ แล้วก็มีการรับส่งต่อผู้ป่วยโรคไตวายจากโรงพยาบาลปทุมธานี ที่ได้รับการวินิจฉัยว่าต้องฟอกเลือด เพื่อทำเส้นเลือดถาวรโดยการผ่าตัดทำเส้นเลือดฟอกไตที่ดำเนินการร่วมกับภาคเอกชน จะให้บริการทุกวันอาทิตย์นะคะ เริ่มตั้งแต่วันที่ 26 กุมภาพันธ์ 2566 ที่ผ่านมา มีผู้ป่วยลงทะเบียนเข้ารับการทำเส้นเลือดถาวร 68 ราย ผ่านการประเมินว่าทำเส้นเลือดได้ 19 ราย แล้วก็ได้รับการผ่าตัดทำเส้นเลือดครบทั้ง 19 รายแล้วค่ะ